พี่น้องมาพบกับสาวภูไทไกลถิ่นยายเตื่อยจ้านะคะ คือเก่านะคะมื้อนี้ยายเตื่อยอยู่พามาเบิงนะคะ ต้นตำรับดั้งเดิมนะคะ ลับมีดกรีดยางนะคะ มาเบิงนะคะเนาะอันนี้คือการเบิงนะคะบ่แม่นหยังนะคะ เบิงนะคะ จะบ่ค่อยมีคำอธิบายหยังนะคะ มาเบิงนะคะต้นตำรับเพิ่นลับจังไดนะคะ วิธีลับมาดูกันนะคะไปเลยต้นตำรับเพิ่นลับนะคะเนาะ
นี่แหละค่ะ
อันนี้คือลุงโชตินะคะ โชติ ลุงโชติอะไรนะโกไสนะคะ คนจังหวัดอะไรนะลุงโชตินครศรีธรรมราชใช่ไหม
ไม่ใช่
คนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะค่ะ ลุงแกมาอยู่นี่หลายๆปีแล้วนะคะ จังหวัดแพร่นะมากรีดยางที่จังหวัดแพร่นะคะ แกไม่อยากจะกลับบ้านนะแกชอบพื้นที่ที่นี่นะคะ ไอ้เตื่อยมีโอกาสเลยแวะมาเที่ยวที่แกนะคะมาดูแกลับมีดนะคะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะปรมาจารย์ลับมีดนะคะ อาชีพของแกกรีดยางมาตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ว่างก็ต่อนกกรงหัวจุกนะคะ ติดต่อได้นะคะ <laughs> อยากได้กรงหัวจุกนะคะ ที่นี่มีนะคะ สวยๆนะคะ ลุงแกชำนาญนะคะ ดูนะคะ วิธีการลับมีดของแกนะคะ มีด เยี่ยมมากค่ะ กรีดวันหนึ่งหลายต้นนะคะ ลุงแก อายุอานามก็ดูนะคะกรีดวันหนึ่งก็เป็นพันสองพันต้นเหมือนกันนะคะ ออกยางทีเป็นตันเหมือนกันนะคะ ตันกว่าๆนะคะ ดูการแต่งเดือยมีดอะไรนะคะ
อืม
มีอะไรนะคะ ดูเดือยมีดของแกนะกลมนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ต้นตำรับนะคะ ของคนใต้เรานะคะ ดูกันยาวๆนะคะ อันนี้มีดใครของยศ
โอ้โห
ดูนะคะ
โอ้โห
พูดเสียงดังๆก็ได้ของโชติพูดใต้อัน เอาดังๆเลย ไม่ต้องกลัว
พูดไม่ค่อยชัดเลยใต้อะ
พูดไม่ค่อยจับ <laughs> มาอยู่นี่นานแล้วนะคะมาพูดไม่ค่อยจับแล้วผมนะ <laughs> ทองแดงนะ พูดเป็นยังไง เดี๋ยวจะหาบทองแดงไปขายแล้วพี่น้อง ดูนะคะ วิธีลับมีดนะคะ วันหนึ่งกรีดเป็นพันต้นเหมือนกันน้องโชติเนาะ
อืม
ยางพาราตอนนี้หน้าหนาวค่ะอำเภอวังชิ้นนะคะ จังหวัดแพร่ตอนนี้หน้าหนาวยางกำลังออกเปลือกนิ่มดีนะคะ ไม่เหมือนภาคใต้เรานะภาคใต้เราฝนตกนะคะ ยางก็เปลือกนิ่มทุกวันน้องโชติเนาะ
อืม
ต้นยางกับ เนื้อยางนะคะ ผิวยางไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละจังหวัดนะคะ เราจะดูกันไปยาวๆนะคะ วิธีการแต่งเดือยมีดของแกนะคะ แล้วก็การลับมีดให้คมนะคะ คมยังไงนะคะ ดูนะคะ
หน่อมีดร้อยสารนะ หน่อมีดร้อย
หน่อมีดร้อยหมายความว่าหน่อมีดมันห้อยนะคะใช่ไหม
อืมอืม
หน่อมีดมันห้อย ห้อยเหมือนปากยายเตื่อยนี่แหละพี่น้อง ดูนะคะ อันนี้มีดตีนะคะมีดใช่ไหมลุง
อืม
โจด
มีดตี
มีดตีต่อคมนะคะ เหล็กกล้านะคะ
กล้าเลย
มาจากนครศรีธรรมราช ไม่ได้รีวิวมีดนะคะให้ดูค่ะเหล็กมันกล้านะคะ เพื่อนๆที่ต้องการสั่งมีดนะคะติดต่อนะคะติดต่อโดยตรงนะคะ เดี๋ยวยายเตื่อยจะให้ที่อยู่ไว้อีกทีนะคะ แต่ตอนนี้มีดยังไม่มานะคะตอนนี้มีดหมดนะคะ ของยังไม่ถึงเลยนะคะ คมวับพี่น้องขาววับ ทำได้เพราะคนชำนาญเท่านั้นนะ อันนี้คือการที่ว่าลุงเขาผูกเปนอนใต้โคนยางมาก่อนนะคะเราต้องมาดูวิธีนะคะให้ถูกต้องนะคะการลับมีด มันแล้วแต่บุคคลนะคะพี่น้องมันจะให้เหมือนกันทุกคนไม่ได้นะคะการลับมีดนะคะ เทคนิคของแต่ละคนนะคะรับเร็วรับช้า มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ ลุงเขาจะใช้วิธีการเอาหน่อก่อนนะคะเอาเดือยมีดก่อนนะคะแล้วมาแต่งคมทีหลังนะคะ บางคนทำเดือยมีดยาวน้องโชติเนาะแหลมบางคนก็ทำกลม
อืม
แล้วแต่ความชอบ ของแต่ละคนนะคะแล้วก็คนแต่ละคนกรีดยางไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ยังไม่เหมือนกันสักคนนะคะ
สักขาวตายแล้ว สักขาวตาย โอ้ยไหนไป
ดูกันยาวๆไปเรื่อยๆนะคะ
ลัดโน่เม็ดโน่สิ
คมมันปลัดได้มันบางไง
อืม
เขาทู่บางนะ เล่มนี้ไม่ที่ว่าเขาเอาไปรับดีก่อนนะห้องเล่มนี้ไม่สีแดงให้
อืม ไม่เนี่ยคอยเจออย่างนี้ ใจง่าย นี่แกได้มั้งไง
คมดีกัน
อืม
คมนะคะมีดชนิดนี้นะคะคมมากนะคะ
คุ้ม
มันเป็นเหล็กไอ้นี่เลยค่ะเนี่ยเหล็กแหนบ
นี่เกลือขี้ยางไงโยกเกลือขี้ยาง
ฮะ
เกลือขี้ยาง ทำไม่ดีคมที่ฟลัด
แต่งด้วยมีดต้องอยู่กับร่องมันด้วยนะคะถ้าเราแยกร่องนี่ เราก็กรีดยางเป็นแผลได้นะคะ ระวังอย่าให้มีดเป็นร่อง เป็นคลื่นนะคะ ใช่ไหมลุงโชติ
อืม
ยาวยาวยาวนะคมไม่คมนะ กำเล่นะ เข้าไม่เข้ากำเล่แบบนั้นนะ
ข้าไม่ข้าสำเร็จก็แล้ว
<laughs> เข้าไม่เข้ากำเล่ก่อนนะ เข้าไหวได้แล้วก็นั่งยองยอง
อืม
ยาวยาวยาวนะ เข้าไม่เข้า กำเล่ก่อน ลับมีดนะคะรับง่ายๆนะคะไม่ได้รับยากอะไรนะคะไม่ต้องไปคิดมากนะคะเพื่อนๆชาวสวนยางเหมือนกันนะคะไม่ต้องคิดมาก ค่ะคลิปนี้ยายเตื่อยก็พามาดูลุงแกลับมีดนะคะ มันเป็นยังไงนะคะนี่เขาเป็นคนดั้งเดิมนะคะทางถิ่น ถิ่นเจ้าถิ่นนะคะยางพาราโดยเฉพาะนะคะเราก็มาดูวิธีการลับมีดของเขานะคะแต่งด้วยมีดของเขาที่คมมันแหว่งคมมันริดไปแล้วนะคะ ว่าเขารับกันยังไงนะคะให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะคะให้เดือยมีดกลับมาอยู่เหมือนเดิมนะคะเขาแต่งยังไงยายเตื่อยก็ให้ดูกันยาวๆนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วก็ลงหินเนียนต่อนะคะหินเนียนหินละเอียดนะคะ600ดำนะคะ อันนี้คือ รับ หินแต่งไว้เรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อด้วยหินละเอียดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายเตื่อยก็ คงจะต้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
จบทำไม่ร้อยสักวัน <laughs> จบสักวัน
ถูกใจก็กดไลค์นะคะถูกใจก็กด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์นะคะ
จบเลย
กดแชร์ออกไปนะคะยาวๆนะคะ
ฮะ โอ้ได้ไหนอ่ะ อืม
<laughs>
มินไหมอ่ะ
ไปใจมันได้บทออกสักเดียว
นั่น เออ
นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เออ
โชคดีจงเป็นของทุกๆท่านนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ